สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หรือว่า งวดหน้านั่นเอง นะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลขนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ เรามาดูว่ามีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มีปากกากระดาษก็จดไปได้เลยนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ งวดหน้า นะครับ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ เวลาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ ทีนี้ใครชอบคิดใครชอบคำนวณนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยว่า ศูนย์เก้าเจ็ด คิดกันยังไง นะครับ ผมจะทำให้ดูงวดหน้าเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ งวดที่เพิ่งออกไปคือ หนึ่งศูนย์หก เลขก็จะไปออกงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ และก่อนที่จะคำนวณทุกครั้งนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้านะครับ กับเลขท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ ให้เรียงให้ถูกต้อง นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับ ให้ดูตรงนี้ มีแค่สองจุดนะครับ ให้วงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนะครับ มีแค่สองจุด นะครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ บวกตัวเองเข้าไปด้วย ให้ทำแบบนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ทุกคนตั้งเลข คงที่ไว้ก่อนคือเลขสี่ แล้วก็เลขห้า อันนี้ต้องตั้งทุกครั้งนะครับ เวลาไปทำเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้บวกตัวเองเข้าไป หกบวกหกได้สิบสอง มาตั้งตัวนี้ เลขเก้ามาตั้งตัวนี้ วิธีการบวกเลขนะครับ ให้ทุกคนบวกลงมานะครับ สองบวกสี่จะได้หก เก้าบวกห้าได้สิบสี่ หกบวกสี่ได้สิบก็คือศูนย์ หลังจากได้ศูนย์แล้วนะครับ ให้ทุกคนลบไปหนึ่งแต้ม นะครับ ตัวที่สองให้ลบไปสองแต้ม ก็จะได้แบบนี้ นะครับ นี่คือเลขเด่นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายน ปีหกห้า นะครับนี่คือเลขเด่นนะครับที่เราฟันธงให้ มีเวลาว่างไปทำดูนะครับสูตรนี้ถ้าใครทำถูกต้องนะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ นะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับให้ลบไปหนึ่งแต้ม แล้วก็ลบไปสองแต้ม นะครับนี่คือผลลัพธ์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เรารู้เลขเด่นทีนี้เรามาดูการจับคู่สามตัวบ้างว่าหนึ่งศูนย์หกจับคู่กันยังไง นะครับ เราจะมาทบทวนสูตรให้ดูอีกงวดหนึ่ง นะครับใครที่ดูงวดที่ผ่านมาเราก็ ลองฝึกฝนแล้วก็ทบทวนไปพร้อมๆกัน นะครับ สูตรนี้เวลาเราตัดออกมาแล้วนะครับในแต่ละงวดจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น กับเลขสามตัวนะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ สัก สองสาม งวดนะครับ จะเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งเอ่อวันที่สิบหกกันยานะครับงวดนั้นออกมาเจ็ดศูนย์สาม นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับให้ทุกคนนำปีพศนะครับในตำแหน่งสามตัวข้างหลังตัวนี้มาตั้งทุกหลักเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับใครที่ดูงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้ หลักร้อยนะครับให้วงไปที่ตรงนี้ หลักร้อยครั้งที่ครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายบวกกัน ทุกครั้งใช้จุดนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับกับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง มีแค่สองจุดนะครับจำง่ายนะครับหลักหน่วยก็เช่นกัน ให้วงไปที่หลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้ นี่คือจุดที่เราต้องจำทุกงวดนะครับเพราะว่าปีพศทุกคนตั้งได้อยู่แล้ว นะครับถ้าเป็นปีหน้าเราก็ตั้งเป็นห้า หก หกแค่นั้นเองนะครับ ใช้จุดนี้ตลอดเลย วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เลขห้าตัวนี้มาตั้งได้เลย นะครับสี่บวกสามได้เจ็ดมาตั้ง หนึ่งกับสามมาตั้งแบบนี้ แล้วก็เจ็ดกับเจ็ดก็มาตั้งแบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสาม บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับได้สาม สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ เลขทั้งหมดจะมีห้าตัวนะครับหนึ่งบวกห้าได้หก สามบวกหกได้เก้า บวกกันได้สิบห้าก็คือห้า ห้าเพิ่มเป็นหก เพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้ามีห้าตัวเช่นกัน ส่วนหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับ หลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับ หลักร้อยหลักสิบมีห้าตัวนะครับทีนี้เวลาเราจับคู่กันนะครับ ระหว่างหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย จับคู่จะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ ทีนี้สามสิบคู่ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราไปคูณหลักร้อยด้วยเนี่ย สามสิบคูณห้าจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชุด นะครับ เราต้องหาตัวช่วยก็คือตัวตัด เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน ให้เราไปตัดที่หลักหน่วยนะครับเพราะมันมีทั้งหมดหกตัวนะครับเราจะเอาออกครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ดูที่ปากกาสีน้ำเงินนะครับให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง นะครับไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายตรงนี้ ทุกครั้งนะครับใช้จุดนี้บวกกัน อย่างเช่นเก้าบวกสามนะครับได้สิบสองนำมาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน สองบวกห้าจะได้เจ็ด หลังจากได้เจ็ดแล้วนะครับให้ทุกคนสังเกตที่หลักหน่วยนะครับว่าตัวไหนบ้างที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขเจ็ดให้ทุกคนวงไว้แบบนี้ เลขคู่เราไม่เอา นะครับแต่ถ้าตรงนี้บวกกันได้เลขคู่ เราต้องเลือกเลขคู่นะครับ แบบนี้ได้เลขคี่เลือกห้า เจ็ด เก้าเวลาจับคู่ได้สิบห้าคู่ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่ สามชุดได้นะครับในขั้นตอนสุดท้าย นะครับเราไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง หลักร้อยงวดนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับหลักสิบบวกแล้วได้สิบเอ็ดเช่นกันตรงนี้ แล้วเราก็บวกคู่เข้ามัน หนึ่งบวกห้าได้หก หกตัวแทนหนึ่ง นะครับหลักสิบเช่นกันนะครับหนึ่งบวกห้าได้หก หกตัวแทนหนึ่ง คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลข ผลบวกของห้านะครับเห็นไหมครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก ฝั่งนี้ก็เช่นกัน นะครับคงพอเข้าใจนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข เราก็นำตัวนี้ไปคัดตัวนี้ออกเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่มาพร้อมกันนะครับฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็นำหกหกตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเลขหก หกแล้วก็ห้าตัวแรกนะครับ หก หก เจ็ดตัวที่สองแล้วก็หก หก เก้าตัวที่สามนั่นเอง เห็นไหมครับทั้งหมดมีสามสิบตัดเหลือสิบห้าขั้นตอนสุดท้ายเหลือแค่สามชุดแบบนี้ ถูกไม่ถูกออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตเราคำนวณได้แบบนี้เราก็ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสิบหกกันยานะครับ งวดนั้นออกวันที่หนึ่งตุลานะครับหกหกเก้า เห็นไหมครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับหก หก แล้วก็เก้าเราสามารถที่จะไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้นะครับ สามตัวข้างหน้าดวงใครดวงมัน นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณอีก เราก็ไปจดข้อมูลให้ถูกต้องอย่างที่ผมได้ เกริ่นเอาไว้นะครับแล้วก็นำปีพศมาตั้งเหมือนเดิม จุดการคำนวณก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง จุดเดิมนะครับแต่ตัวเลขไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวดเลขจะไม่ซ้ำกันนะครับ หลักสิบสองตัวล่างแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า หลังจากหนึ่งพฤศจิกายนออกไปแล้วนะครับเราสามารถไปนั่งทำเองได้นะครับ ใช้จุดนี้แหละปีพศก็มาตั้งแบบนี้ นะครับ เลขเก้ามาตั้ง เลขสิบคือศูนย์นะครับมาตั้งบวกกันนะครับแปดกับเก้าเราก็มาตั้ง ห้ากับศูนย์ก็มาตั้ง เสร็จแล้วก็บวกลงมาได้สิบสี่ บวกลงมาได้หก ได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสามแล้วก็เป็นสี่แบบนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ บวกกันได้สามนะครับบวกกันได้ห้า ได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งแล้วก็ได้สองนะครับมีห้าตัวนะครับ ส่วนหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับจะมีหกตัวนะครับ แบบนี้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งแบบนี้ นะครับสูตรอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าสามตัวตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับเปอร์เซ็นต์ถูกนะครับหนึ่งในพันนะครับ มี หนึ่งพัน ประตูเราถูกได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้น วิธีคิดก็ยากตามไปด้วย นะครับ ถ้าเราคิดถูกต้องฟันธงถูกต้องเราก็มีโอกาสลุ้นรางวัลได้ นะครับผม เราจะไปตัดที่ หลักหน่วยก่อนนะครับเพราะว่าจับคู่กันจะได้สามสิบคู่นะครับเราตัดให้เหลือครึ่งหนึ่ง จำได้นะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนะครับสองบวกเก้าสิบเอ็ดคือหนึ่งนำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็บวกคู่เข้ามัน ได้หก เพราะฉะนั้นเราต้องวงไปที่เลขคู่นะครับเพราะว่าเลขหกเป็นเลขคู่นั่นเอง แบบนี้ ได้สิบห้าคู่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะตัดให้เหลือแค่สามชุด หลักร้อยงวดนี้บวกกันได้หกนะครับมาตั้ง ตัวนี้ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะส่งสูตรวิธีคิดไปให้ ไปนั่งคิดเองที่บ้านได้นะครับ ฝั่งหลักสิบบวกกันได้ห้า แล้วเราก็บวกคู่ของมัน หกบวกห้าสิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งตัวแทนหกคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านะครับ ตัวนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์ตัวแทนห้า นะครับผลบวกของห้านะครับเลยเรียกว่าตัวแทนเลข นะครับเราก็มาเลือกตัวที่มาพร้อมกันเป็นตัวเด่นนะครับฝั่งหลักร้อยนะครับคือเลขหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ฝั่งหลักสิบจะเป็นเลขศูนย์นะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับแบบนี้ นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หก นะครับหนึ่ง ศูนย์แล้วก็แปด หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์นะครับแบบนี้ประมาณนี้ทุกงวด ไม่ต้องไปตัดออกนะครับเลขสามชุดน้อยมากนะครับ เราคิดจากหนึ่งตุลาออกสิบหกตุลา หนึ่งศูนย์หก นะครับสูตรนี้ถ้าใครได้ดูได้ดูในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับ เป็นสูตรเดิมสูตรเก่านั่นเองนะครับเราแค่นำมาทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราตัดถูกต้องนะครับเลขก็จะออกได้แบบนี้ แบบนี้ นะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับทุกตำแหน่งนะครับเรารู้วิธีคิดหมดแล้วนะครับทุกจุดเลย ทุกจุดเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมเข้าไป จุดนี้นี่คือจุดสำคัญนะครับตัดตัวเลขให้เหลือแค่สามชุดเท่านั้น นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ทักมาหาเราได้ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักมาหาเราได้ นะครับเราจะส่งสูตรไปให้นะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาชักชวนหรือว่ายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมด นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เราให้คำปรึกษาได้ นะครับเราจะส่งสูตรไปให้นะครับสูตรก็จะเป็นแบบนี้แหละเราจะวงไปให้ทุกจุดเลยนะครับ ว่าตัวไหนบวกกันบ้างแล้วก็เพิ่มจุดนี้ไปด้วยว่าตัวไหนบวกกันมาวาง ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับเลขจะได้สามชุดแบบนี้ นะครับ เราจะส่งสูตรไปให้พร้อมกับช่วยสรุปตัวเลขให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยทุกงวด นะครับเราคิดค่าดูแลกันแค่งวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนได้ก่อน นะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้ง จุดใช้จุดเดิมนะครับเลขเพิ่งออกไปนะครับทุกคนคงพอจำได้หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบสองตัวล่างแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งตรงนี้ นะครับศูนย์มาตั้ง เจ็ดบวกเก้า สิบหกก็มาตั้ง หกกับเก้ามาตั้ง ตัวนี้หนึ่งกับห้ามาตั้ง แล้วเราก็บวกลงมานะครับได้ห้า ได้สองนะครับได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่ง นะครับจดไว้ดูได้นะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับตัวนี้บวกกันได้สิบห้า บวกกันได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ นี่คือหลักสิบ หนึ่งบวกห้าได้หก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนี่คือหลักหน่วย นะครับ งวดที่ผ่านมาก็จดให้แบบนี้แหละครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ก็ออกทุกหลักนะครับหนึ่ง ศูนย์ หกงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนนี้คืองวดหน้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับหลักร้อยจะเป็นตัวนี้ หลักสิบตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งเราต้องคัดออกมา ถ้าเราจับคู่กันนะครับสิบหน่วยได้ทั้งหมดสามสิบคู่ เราจะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ยังไง เราก็วงไปที่ตำแหน่งเดิมตรงนี้ บวกกันได้เท่ากับเลขสิบก็คือศูนย์นั่นเอง นะครับบวกเลขไม่มีตัวทดนะครับ เวลาเราบวกกันนะครับได้เท่ากับเลขห้าเพราะฉะนั้น วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคี่ ที่จริงเลขคี่มีห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับแต่เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็น่าจะมา ในตำแหน่งหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นเลขคี่เราก็เลือกเจ็ด เก้า หนึ่ง เวลาจับคู่จะได้สิบห้าคู่ บางคนจับคู่ไม่เป็นสิบห้าคู่นะครับผมจับคู่ให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งก็คือหลักร้อยนั่นเอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็คือหลักสิบตั้งแบบนี้แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เก้าเราก็ตั้งข้างหลังเป็นหลักหน่วยแบบนี้ นี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกห้าก็คืองวดหน้านั่นเองนะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ เพื่อนๆท่านใดที่สามารถที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ จดไว้ดูได้เลยนะครับเลขสิบห้าคู่ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะได้เลขแค่สามชุดนะครับตัวเลขหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวหลักสิบก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เราต้องรู้จุดนี้ จุดนี้ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองทำเองนะครับผมจะส่งวิธีคิดไปให้นะครับทุกหลักเลยทุกตำแหน่ง นะครับตัวเลขก็จะเหลือแค่สามชุดอยู่ภายในนี้แหละ นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับ เราคิดค่าดูแลแค่งวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปดเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือใครจะพูดคุยกันนะครับก็โทรมาได้เป็นเบอร์เดียวกันนั่นเอง เรายินดีให้คำปรึกษา นะครับตัวเลขในกลุ่มนี้จะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ว่าสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับเรามีความมั่นใจนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับมีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคนะครับถูกรางวัลกันทุกงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ กับเลขสองตัวรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับกับเลขหนึ่งห้าก็ยังถูกอยู่นะครับผม สวัสดีครับ